สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง POPO MINI WORLD 2021 อีกครั้งนะ วันนี้ผมก็จะมาลองเอาชีวิตรอดใน Minecraft ในครั้งแรกของผมเลย เพราะว่าผมไม่เคยเอาชีวิตรอดใน Minecraft แล้วผมมัวแต่ นั่งสร้างชิวๆนะ โอเค โลกใหม่ โอ้โห มันตื่นมาอะไรตรงนี้นี่ ผมตื่นมาในป่าไทก้า โอ้ ชีวิต 24ประมาณ20ประมาณ10กว่านาทีในการเอาชีวิต โอเค อย่างแรกเราต้อง ตัดไม้ เอ้ย เย่ ผมไปปลดล็อกสูตรใหม่แล้ว โอ้ โหได้เมล็ด พันธุ์ข้าวสาลีมาด้วยซีด โอ้ my god ต้นไม้ เบอร์ โอเคหน้าสูตรครับผมจะคราฟมาอย่างนี้อาชีพ โอเคทำขอบมาแล้ว วางโต๊ะครับแล้วก็ทับขวานอาชีพเอาขวานมา ขุดโต๊ะครับกับผมจะตัดไม้เพิ่มผมนิดบอไม้ แต่ไม้เลือกขึ้นแล้ว นิดมอไม้ เล่นครั้งแรกจริงๆนะเนี่ยอาจจะไม่ต้องไม้ครับ อู้ใบไม้ร่วงด้วย ยังขุดได้นะ โอเคขุดไม่ได้แล้ว ผมคงไปหาบัวบ้านนั้นเนี่ย ผมได้ทรัพยากรไม้พอแล้ว แล้วในป่าดงพงไพรอันนี้ผมจะหาหมู่บ้านเจอไหมเนี่ย ผมเกิดโชคร้ายมากเลย เฮ้ยสวัสดีคุณไก่เขตเต๋า ทำไมคุณมีเพื่อนเลย ผู้ไปทับใช่ผมโค้ชเข้าสู่ยุคหิน มา เดี๋ยวลงไปที่บ้านแล้วกันนะผมยังไม่มีอาวุธ ทองแดงขุดได้จ้ะผมไม่ได้ขุดได้นะ ผมอยู่เข้าสู่ยุคหินแล้วผมว่าผมอยู่คน อยู่ผมสร้างบ้านเล็กๆดีกว่า สาวชีวิตรอดคืนแรกนะทุกคน บริเวณดีแถวนี้ อ่ะผมจะสร้างผมจะขุดเข้าไปด้านนี้แล้วกันนะ ได้ยินเสียงซอมบี้แถวนี้ อย่าสนเลย <laughs> คืนแรกที่ดีที่สุด เดี๋ยวถ้าผม แต่ผมว่าเขาเล่นจะยาวนะแต่เขาไม่เล่นบ่อยเหมือนสร้าง Minecraft หรอก อุปกรณ์มาไม่ได้ดีมากแต่ก็ยังดีกว่าใช้มือเปล่าขุดดินก็แล้วกัน ไม่ใช่อย่างนี้สิเปิดกระเป๋าตัวเอง โอเคดินเอามาอุดบ้านเอาไว้ ใช่เราควรทำเตาเผาก่อน ผมมีของไม่พอก่อนเนี่ย ผมขาดอะไรในการทำเตาเผาไม่รู้ ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง เย่ผม <laughs> ต้องเอา ไม้ไป เผาหก ผมรอก่อนผมจะได้ทำทอส คืนแรกกระแส พอแล้ว ชึบชึบ แบบนี้แล้วก็ทอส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  ทอสถ้าไม่ได้ทอสจะใช้อะไรทำเนี่ย เฮ้ ทอสเขียนไงทอส ทอส ทอสก็ทำได้นะ เอามาเลย ตรงนี้คือที่ของผม ศัตรูห้ามเข้าใกล้ไม่งั้นจะต้องโดน ผมก็จะตาย <laughs> คืนแรกคือคืนที่ลำบากที่สุดจำไว้ มันลำบากไหมล่ะ นอนอย่างเงี้ย ตัดไม้เพิ่มก่อนมืดดีกว่า เราคงมีไม้เยอะๆในการทำทอเพราะว่าผมหาถ่านหินไม่เจอ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากหรอก ผมโดนหนามเบอร์รี่แทง ผมว่าผมไม่ต้องเจอกลางคืนแล้วแหละ Thank you สำหรับขนแกะนะจ๊ะ ขอโทษนะ ฉันต้องการขนแกะแล้วก็เนื้อในการทำอาหารน่ะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ เดี๋ยวผมค่อยไปขยายบ้านผมต่อผมขอตัดไม้เพิ่มไปนิดนึงแล้วขวานผมพังแล้วจะพังด้วย โอ้ย โอ้ย ว้าโอ้เกือบว่าจะตุยเย่ซะแล้ว ป้องกัน ว้าว เอาไว้ขอผม บ้านของเราควรอุดให้ดี ด้านบัว ผมไม่อยากฆ่าเขา ผมทำจริงได้หรือไม่ ไม่ได้ได้เพราะผมต้องมี บายแล้ว ที่ตัวผมมีของเท่าไหร่บ้างเนี่ยขนแกะ3อันมันทำเตียงไม่ได้เลย อ๋อ อันนี้ผมเปิดเครื่องชาร์จเอง <laughs> กระโดดโอเค ผมทำเตียงแล้วใช่ไหม เตียงผมอยู่นี่ เอามานี่ วางตรงนี้ โอเค บ้านแสนสุขของเรา แล้วก็เอาไม้มา โอเค ทดสอบแท่งได้แล้วพอ ไอ้สักแปะแท่งตรงนี้ แล้วก็ผมกูถามมาด้วยเมื่อกี้ ผมหิวแล้ว ผมมีเบอร์รี่1อันเหรอ โอ้ย fuck you ปลูกเลย โต้ เออใช่ผมควรทำอุปกรณ์เพิ่ม ไม้ผมจะ อ๋อใช่ผมยัดเข้าไป โอเค พอ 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 ทำประตูไว้ ไม่อยากทำ ไอ้นี่ล่ะต้องการแท่งไม้งั้นเหรอ ไม่มีของอะไรแท่งไม้ โอเค ผมก็ทำกล่องนะ กล่องอยู่ไหนนี่ล่ะ กระเป๋าผมกล่อง วางกล่อง ตรงนี้ โอ้ย ผมเริ่มหิวแล้วนะ <laughs> โอเค เผาไก่หน่อย ไม่ใช่ดิ ย่างไก่ ปัดใกล้มืดยังเอ่ย โอเค ยังไม่มืดจริงนอนไม่ได้ โอ้ แต่ไปมีเสียงซอมบี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย ผมว่ามืดนะ เก็บของเก่า แล้วหยิบของใหม่มา โอ้ย เดี๋ยวเรียกมืดติดกับพี่ อ๋อ มี monster อยู่ใกล้ๆนอนไม่ได้ เออ บวกกันในนี้แหละ ผลกรรมสร้างบ้านใต้ดิน monster อยู่ใกล้ๆจ้า โอ้ยเดี๋ยว ได้ยินเสียง Enderman warp ช่างเขาเถอะ วันแรกของเราไม่ต้องสนใจอะไรมากหรอก อุดไว้ด้วย ไก่สุกครบ กรุบอร่อย ถ้าเช้าซอมบี้มันก็คงโดนเผาเองแหละ แต่ปัญหาก็คือมันจะมี creeper กับแมงมุม ผมไม่ได้กลัวแมงมุมแล้วผมกลัว creeper แหละ <laughs> เฮ้ย ผลกรรมมีถ้ำอยู่ใกล้ๆ ตอนเช้าเข้าไปตัดไม้ต่อ ผมเลยแบบชิวๆ เออ หลับได้สักที หวัดดีเช้าอันไม่สดใส เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จสับบ้าของผม ดีไงมันเช้าแล้ว ผมเพิ่งออกมาตัดไม้เพิ่มผมกลัวตุยมากเลยไม่เป็นไรผมกด save ไปแล้ว ช่างเป็นคืนแรกที่ดีกว่าคนอื่นหรือเปล่า เพราะอย่างน้อยก็มันมีเตี้ยวของจุนจิ้งจอก อย่าสนน้อนเลยน้องไม่ทำอะไรหรอก ผมว่ามีเท่าเรือ อู้ฝนตกด้วย โอเค Enderman แค่อย่าบอกได้พี่แกก็พอ วู้ นี่ไงที่ผมบอกเอาไว้ creeper ว่าทำตกใจหมดเลย เฮ้ย ผมเข้าบ้านก่อนดีกว่า โอ้ย ultimate jump scare ทำไมต้องฝนตกวันที่สองก็ดี ไม่ชอบฝนตกเลย เฮ้ย เก็บของไม่จำเป็นก่อนดีกว่า อย่างเช่นดอกไม้กับขนนกอะไรพวกนี้โอ้โหมีเนื้อแกะนี่นะ ฐานเรามีอยู่3ก้อนอ่ะ โอ้โหลำบากชีวิต เป็นชาวนักขุดเหมืองดีกว่า ถึงแม้จะมีท็อปไม่เยอะ โอ้ย คืนแรก ตื่นมาก็ไม่ดี ผมต้องการหินมากกว่านี้ โอเค เขาก็ขุดทะลุตรงนี้ <laughs> ไปขุดยังไงดิ ทำหน้าต่างหน่อยดีกว่า อาชีพแบบนี้ โอ้ย สงสัยผมก็อยู่แบบนี้นะ เพราะว่าตอนคือ monster ไม่ได้โดนเผาอ่ะ ทุกคน ชีวิตติดตกสวย ผมทำบ้านมาเพิ่มหน่อยดีกว่า บันไดหินหน่อยก็ดีนะ อาทิตย์ แล้วก็ขยายรู โอเค แล้วพวกผมก็ใกล้พังแล้ว ผมทำพวกใหม่ได้ไหม เบื่อ จะได้ พวกหินไปเลย แล้วก็พวกนี้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกไว้ว่าพวกผมพัง ก็คลิปนี้ก็วันแรกกระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็วันที่2กระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ก็ถ้าใครชอบแนวเอาไปชวนใครเอาชีวิตรอด ในโลก Minecraft แบบนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะทุกคน ก็ ถ้าคนดูเยอะหรือกดไลค์เยอะอะไรอย่างนี้ผมก็อาจทำต่อนะ ในโลกอันแสนโหดร้าย แล้วผมก็เกลียด creeper มาก <laughs> ผมว่าทุกคนเกลียดอะ creeper เนี่ย ผมว่ามีใครมานั่งตกแต่งบ้านตัวเองตอนวันแรกนะ <laughs> มืดแค่นี้คงไม่เป็นไรหรอก แล้วฝนหยุดตกนี่แหละ พี่ไม่หยุดตกอีก โอเค ไปละ บาย